SJSK Gamer Presents อวตารเอเนี่ยอย่างเท่โพไซดอนเนี่ยเทมเพลตสุดๆละ
เฮ้ยฟักหรือเราไปล่างเนาะฟักไปล่างดีกว่าปะ
ล่างว่ะฝั่งผมจะฝั่งเฮลบอลครับก็จะมีวิสเลอร์นะเป็นดาโมเมียมเทมเพลตนะมันสตอมการ์ดเลตนะครับ
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
ส่วนฝั่งลีเจียนจะมีสกินอาเชอร์เพเบิลไมดัดนะครับฟินส์เบดวูดแล้วก็แกเดียเจอร์
ระวัง
ในจังหวะคลิปเยอะๆเนี่ยโอ้ไม่ได้วะ อู้ยิงกูอีกอะ จังวะ ตอดมัน ตอดมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยได้เนี่ยสองได้แล้วฟัก
เฮ้ย เริ่มมี skill เว้ย มาเด้
ฟักรีบเอาฟักกูตายฟัก
เอา เอา
ไอ้เฉย
เอา เอาโลบะ เอา เอา ไม่สู้ละไอ้สัส
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหววะ
เพชรมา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 
เพมา เอ้ยดีลุ้นด้วยเว้ย ให้พ่อหนุ่มตรงกลางตะลุ้นหน่อยพ่อหนุ่ม
กลัวกลัวมีกลัวไอ้สัตว์มีกลัว
หลบฝั่งนู้นเลยวะ ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ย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 
เอาเฮ้ยเอากูวะ
นี่แล้วกันไอ้สัตว์
เอ้ย นี่มันยิงฟรีเนี่ย อ้าว ทางไหนอะมึงอะ เอาเฮ้ยตีไปตัวนั้นกู เฮ้ยดักโซน โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อย
ดักโซนไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเฮ้ย
คลิป
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย ลีลาวะ ระเบิดไฟลงก็มึง เดี๋ยวว่ามา คิวต่อได้ พร้อมเสมอ ซื้อยามัน
ขอรู้หน่อยไอสัตว์ double damage ฟัก
มาดิ
ได้เนี่ยได้เนี่ยได้หมดอะในวันนี้ เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวพวกไม่ไหวพวกไม่ไหว กลับ
ให้ลองช่วย
ว่าไงฟักว่าไง
ได้หมดอะจังหวะนี้ โห นั่นเหรอเลือด เอ้ยเรามาชนกันเออเนี่ยแหละ
อ้าวอ้าวอ้าวเดินเข้าอย่างงี้ฟัก
เปิดแมปให้ อาร์ต ไอ้เหี้ย มั่นใจวะก็ มั่นใจยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คลิป
เหี้ยเฮ้ยมันไม่เก่ง
เอ้ยเหี้ยชิบหาย
ไอ้สัตว์
ไม่ดัดเราดิ
ผมเก็บรูนไปแล้วครับพี่ไปไหนพี่ ฟักเห็นไหมเนี่ย มันทุรนทุรายเหรอ
เหนื่อยใจกันตรงกลางว่ะเหี้ยจริง มองตรง
ได้ปะพัก
ได้ เหี้ย
งัดมางัดมางัดมางัดงัดงัด ตัน
ได้แล้วเอากิ้วหน่อย หมุนนะ กูไม่ได้ ตีดิมึงตี ยี่ทีนึก
โอ้ยเรียบเล
<laughs> ได้วะ
ย
ไอ้สัสเลยกูแม่งไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยมีเพื่อนมาไหม
เฮ้ยดาร์กโซด้วย
เอามานะเอามานะ
เดี๋ยวมีกูมีดี มึงออกไปแล้วอ่ะ เยี่ยมเดินมาหากูว่ะ
เดี๋ยว
เยี่ยทำร้ายกูดิ
เอาแม่งฟัก
ทำร้ายกูดิมันได้ปะมันทันปะ
เอ้ย กูเอาหมดเอาเนี่ย
เหมือนจะทันนะ
ฟัก
ได้
ฟัก
มึงออกไป กูยืนเนี่ย
ฟักขึ้นไปงัดเลยวิ่งขึ้นไปงัดเลย
เอ้ยไปถึง
ฟักก่อนเออ
โอ้โหเต็มกูตายได้ปะ สัตว์
อะไรเล่า
เกือบแล้วกู
อะไรเล่า
ดีดาคีบเล่นดีกว่า <laughs> ไม่ได้วะ
ตัวนี้ขอครับพี่
สวยสวยข้างล่างนี่มันวะ
ไอสัตว์
<laughs> เอ้ยชื่อผิดรองเท้า
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปละเอาไปละกูมานะมานะเอามานะไป
ไอ้ยี่นี่มึงเอ่ยจังวะเอาดิ
เฮ้ยมันสบายอะไรจังหวะเนี้ย
ได้หมดละจังหวะเก็บเกี่ยวเฮ้ยนี่
เฮ้ยอยากได้คลิปเฮ้ยฟักฟักวิ่งสวนฟัก
เฮ้ยเฮ้ยกู โอ้ยกู โอ้ยไม่ โอ้ย
I'm just getting started.
อะไรแล้
<laughs> บอกโตก่อนสุดยอดว่ะมาพอดีเลยเฮีย
ว เฮ้ยมึงไหวปะเนี่ยไหวไหมเนี่ย เฮ้ยกูมาแล้วเนี่ย
กูไม่ไหวแล้ว ไอ้กัดเล็ด
ไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่เอากูไม่เอา
มึนสัตว์อะ
สัตว์
เฮียมึนสัตว์อะ ข้างบนเว้ยเอ้ยไอ้ไม่ธรรมดา
เฮ้ยใช้ได้เฮ้ยใช้ได้เฮ้ย
สวยสวย คีบโดนเฮีย
เดี๋ยวจะมานาไม่เต็มอ่ะฟักวิ่งเลยฟักวิ่ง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 
นั่นไง ว้าวแล้วมึง
เอาเลยฟัก
เฮ้ย มึงว้าวแล้วนี่ เฮ้ยวิ่งได้อยู่ ทีนึง
โอ้โห ระดับเฮ้ยสีม่วงมาสี
Tasty!
เฮ้ย
ม่วงมาฟักไม่ปลา
ได้ป่ะได้ป่ะ
ต้อนรับต้อนรับต้อนรับ
ตายหมดอะจังหวะนี้รับแขกอย่างเดียว เอ้ยเดี๋ยวไม่
เฮ้ยเปิดก่อนกูไม่มานะ
มีงัด เฮ้ย เฮ้
I'm just getting started.
ย ไม่ธรรมดา
Look easy. You and I are gonna be real good
เฮ้ย
ไม่ธรรมดาเลย
friends.
ลูสลีเนี่ยเฮียสับขาหลอกนี่นี่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ธรรมดาที่ไหนอะ เย็นเด้
สัตว์ ไปตัวร้ายตัวหลังกูขอหน่อยเพิ่ง
อ่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ยดูเวล2ก็แรงนะ
กูถ่วง
เวล3เต็มอ่ะ
กูหน่วงฮะ มีคนวาร์ปมาวะ
ไอ้ฟักเอาเดี๋ยวเอาฟักไปไหนแล้วเพชรว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยของใหญ่วะเฮีย
เดินแล้วกลับแล้ว
ไม่ค่อยใช่แนวเท่าไหร่
ปวนดิปวนดิวิ่งดิวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งปวดแล้วจังหวะนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอกลับไป
น้องครับมากลางเลยมากลางไหม
เอาเป้ามาตรงกลางอะ
ไปเข้ามาเข้ามา สีมึงกับสีน้องแม่งเหมือนกันมันในแมปดูไม่ออกว่ะเฮ้ยคุณฟัก
เฮ้ย
เปิดเลยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เอาเลยนะเอาเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหธรรมดาที่ไหนอะเอาดิไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าว ฟัก สองเนี่ย
Next.
อยู่ไหนวะ
ต่อ
You and I are gonna be real good friends.
อย่าบังกู
เฮ้ยเฮียตัวนี้ สาตัวเดียวดิ
Bow before me.
ตายปะ
Tasty!
รอดวะเฮ้ยกูโดน โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรถม้า
เฮ้ยรถมาเฮ้ย
เฮ้ยมาเด็ดมาตะเกียนเย็ดแม่
กูทำไงดีเดี๋ยวกูขอคิดก่อน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยวนไปเรื่อยแล้วกู
ไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้กูตายได้ไงมันเป็นยิงเป็นพิษอะฟสเกตอะ
แซ่
ไม่นะ
เนาะไอ้นี่เอา
ดูโดนรถมาวะ จังหวะนี้ต้องดูดแล้ว จุดจัด ไปดูซะด้วย
เนี่ยดูความเก่าอะใครเขากลับกันแล้วเรื่องแค่นี้
เฮ้ย
ฟิน
ไม่ธรรมดาเลยวะ
ซูมกู ไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ทันวะน้อง บอกตรงไม่ทันวะ ชิบหายแล้วน้องเอ้ย อยู่ตรงนี้ก็ตาย ตายกันหมดหรือเปล่า ไม่รอดวะโอ้โหตาย
ว่าเฮีย
เคลียร์เกมพลิกแล้วมึง กูมีนี่อยู่กูปิดกัดเลย อ๋อ
โอ้ยเฮียทันปะวะทันฟัก ออกเลยออกเลย ออกเลยออกเลย
ได้นะ
เอาก่อนเอาก่อน
โอ้ย
เอาได้แล้วทีเนี้ย ทัน กูทันกูก่อน ตีธรรมดา
โอ้โหกู ที่ไหนอะกลัวที่ไหนอะ
กูตายไอ้เหี้ย
รอดวะ
Defend your buildings, damn it!
จึกเดียว tower เลย อยู่หลบหลังอะ โอ้สวยแล้วดาว
The Hellborn have destroyed a
แน่นจริง
ไอ
Legion Tower.
้
ๆแน่นจริงๆบอกตรง
เฮ้ยปล่อยมันตายปล่อยมันตาย
เฮ้ยเฮีย อะไร
ให้เกมสนุกฟัก
เอ้ย
เฮ้ยปล่อย
เฮ้ยดูดิ เฮีย มันก็ไปเอาเฮียดี
ไอ้ฟักมา เยอะว่ะเฮีย ถอย
เฮ้ยอย่าเพิ่งกี้
เฮ้ยรีบเอา
นี่ไปไหนอ่ะเลดสู้ได้ที่พวกมึงอะ
ฟักมึงอยู่คนเดียวนะ
เฮ้ย Dark Zone Dark Zone นี่
ลงตี นะ เดี๋ยวแล้วกูเอ้ยฟักกูว่ามันเห็นปะ
ไม่นะไม่มั้ง
มาเดี๋ยวกูลอกเดี๋ยวนะ
กูจะกด BKB นะแล้ววิ่งตบเนี่ย
มาแล้วฟักมาหากูแล้วฟัก
เออ
มาฟัก
อ้าวเฮ้ย หัวแล้วกู เฮีย
เฮ้ย
ก้อนขนาดนั้นเลยวะ ไปไหนอะ
เฮ้ย
ไปไหนอะ
I'm just getting started.
บอกตรง
Tasty!
จิตสัมผัสกูไม่ค่อยได้เลยวะเฮียจริง
นี่
ต้องแบบจ่าจ่า ต้องแบบจ่าจ่าอย่างเงี้ ย
Nick, I make this look easy.
ไอ้เหี้ยโดนแม่ง ไม่โดนเลย
Choo-choo, mother.
ต้องงัดอย่างเดียว
ฟักว่าไง
ได้หมดอะ โดดดีดกูปะ
ฟัก
ดีดกูปะเอาเฮียชิบหายแล้วกู
Bow before me.
เฮ้ยเป็นไงเล่าวิทยามันไม่
เรียบร้อย
You and I are gonna be
ธรรมดา
แน่นอน
real good friends.
แจ่มว่ะ กูโดนเพชรละกูว่านะ ฝับ
เฮ้ยเฉยๆว่ะ
กลับดีกว่า กลับดีกว่า ฟุบเฮีย
The Hellborn have destroyed a Legion
เยอะไม่ได้
ฟุบ
Tower.
ฟุบกูว่าแล้ว
เฮ้ย ทำไมอ่ะทำไมมีคนตาย
เจอคอมโบสองหน่อนี่เข้าไป ร้อนโอ้โห ใจได้วะเฮ้ยจะบวกอย่างเดียวเลยวะไอ้นั่นอะ เฮ้ย อย่าเพิ่งตายเอ้ย
เฮ้ยอันตีอยู่ด้วยเออ
เอ้ย
มาโอ้
คีบตี
เฮ้ย ฟัก
เฮ้ยดีเจนวะ
ดีเจนฟักดีเจนเยอะเยอะฟักมันดีเจนฟัก
สู้ได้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 
อ้าวไม่ฟังด้วย
เอาตัวนี้ ตัวนี้ อะไร
I'll be here all day, baby.
อะไร อะไร
Somebody stop me.
ได้หมดอะ
You and I are gonna be real good friends.
ได้หมดอะ ได้หมดอะจังหวะเนี้ ย
ตาย
I bet you're starting to like it.
ได้หมดอะ
Look easy.
ได้แล้วกู ตายเนี่ยมันไม่มีใครเอามึงเนี่ย
You and I are gonna be real good friends.
ธรรมดาที่ไหนอะเป็นได้ตัวเนี้ย พนม
เฮ้ยมัน พนม
ขวานเด็กพนม
ไม่โยนไม่โยนแล้วพ่อ
โอ้ยสัส
Defend your buildings, damn it!
รอเลยวะ โอ้ตาย โอ้ไม่ถึง ตายแล้วขอโทษขอโทษ โอ้โหด่าผิดคนเลยกู อ๋อการรวบสองเมื่อกี้มันถึงนะมั้ย เห็นได้จะจะนะ
มันได้เหี้ยเมื่อกี้
กะรวบสองว่างั้น
ไม่แดกเลือดไม่ทัน
ได้หมดอะ เฮ้ยข้างล่างโดนวะ
พักไปล่างเลยครับ
จัดดิข้างล่างเราก่อน เราบวกข้างล่างเลย น้องมาก็ดีนะน้อง เตรียมพ่อหนุ่มเตรียมบวกเลย สายมัน
นี่เข้าป่ามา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 
วิ่งบวกไปเลยวิ่งบวกไปเลย กวน กวนมัน กวนแพ้มัน
Here comes the concede vote.
กวนแพ้มันเออกวนมันแพ้มันใส่มันปล่อยให้หมด ไปกัก ยอมเลยไอ้
เฮ้ย ไม่เอาดิ
ใจเย็นที่ว่ากำลังมัน ให้กูคิวต่อไป
เอ้ยโอ้ไม่ต้องซูมกูวะ เย็ดเป็ด ฟักเฮ้ยมันอันติมัน skill มัน skill
ได้เฮ้ยเพชรอยู่ข้างหลังวะ
ไหนวะ
เพชรอยู่ข้างหลัง ตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นไหม
ไหน อ้าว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 ตกรถไอ้สัส
ไอ้สัส
Defend your buildings, damn it!
นั่นไง
ไปไหนแล้วพ่อหนุ่ม
Well,
ไปไหนแล้วพ่อ
เรียบ
we all saw this
หนุ่ม
ร้อย
coming.
ปีศาจก็หายเลียดเลยกู อ่ะมี PK เลยน้องอะ สวยวะสวยสวยน้องมี PK อะ
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
<laughs> นายเข้าแคนด้วยคนดิเฮ้ยนายเข้าแคนด้วยคนดิ เฮ้ยว่าไง officer ว่าไง
ใครอ่ะ
เราอะ
มันได้อยู่นะแฮมเมอร์เนี่ยเดี๋ยวเว้นจังหวัดไปกันเนี่ยไอ้สัตว์ ฟักมึงอ่ะ
Defend your buildings, damn it!
กะสองอะ น้องพับขอสอง
เนี่ย
Well,
น้องพับขอ สอง
we all saw this coming. Well,
อ่ะ ไง
we all saw this coming.
เออ
Choo-choo, tasty!
ได้เนี่ย
โอ้โหนี่หนักไอ้นี่หนัก
โอ้นี่ชาร์จมือแดงเชียว
ชาร์จแดงเลย Dark Zone Dark Zone ใส่ Dark Zone
ซูม
ใส่ Dark Zone ก็
ฟัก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 
รออยู่
เห็น
คุณรอด กวดใส่ Dark Zone ไอ้
Well,
สัตว์
we all saw this coming.
แทงป้อมไม่หน่อย
เออได้ที่ไหนกูที่ไหนแล้ว
แทงป้อมไม่หน่อยถ้าแทงป้อมเดี๋ยวให้เข้า clan โอ้ย เต็มหลังเลย700กูยัดแม่ หายไปเป็นแถบเลยตังกู โอ้โหไอ้เหี้ย จีมอท่อน่ะ ต้ม
ไหน เฮ้ยมันซูมอีกรอบ
ธรรมดาที่ไหนอะฟินตัวนี้ ซื้อนกมาอัพนี่กัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทีสุดท้ายของกู อ้าวรู้เรื่องเลยน้องรู้เรื่องเลยทำอย่างนี้หมายความว่าไงเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ธรรมดา เฮ้ย เอ้ยต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ้าวเอ้ย อ้าว
ขวาเข้าขวาขวาขวาเข้า
เอ้ยนี่น้องเขาไม่ธรรมดา
ฟักหลังฟักหลังเดเตอร์ฟัก
ไหน
You and I are gonna be real, real good friends.
ทำไมกูติดวะ BKB ประสิทธิภาพมันต่ำลงทุกวันนะกูบอกจริงๆอันติเฮียอะไรแม่งเข้าหมดอะเดี๋ยวนี้นะ
เออ
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ใคร
BKB เนี่ย ที่จริงมัน Sunken Head ใช่ไหม
เจอเต่าเจอมันก็เงิบ
ที่จริงมัน Sunken Head เราเรียกกัน BKB Black King Bar มาจาก .A ฮะ ที่จริงมันคือ Sunken Head แล้วมันก็ติดกันหมดเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
คุยกับใคร
BKB BKB
คุยกับใคร
ฮะเอา
ฟัก
กูคุยคนเดียวโอเคปะ
เฮ้ยมึงเบิร์นไปไหนเนี่ย
Defend your buildings, damn it!
เนี่ยอยู่นี่ ไง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไงฟัก
ได้อะไปเลย
เห็นพวกกูนะเห็นพวกกูนะ
เออนั่นน่ะ
I'm just getting started.
เสิร์ฟ
You and I are gonna be Legion Barracks choo choo destroyed.
สว ย has been
โยนมาให้ก็รับไว้
A Legion Barracks has been destroyed.
เฮ้ยทำไมกู power supply สองอันนะ
บวกได้นะบวกได้เนี่ยไอ้เหี้ยโยนมาให้เรื่อยๆเลยวะ
เฮ้ย
โยนมาให้เรื่อยๆเลยวะ
Nick.
เจอ combo skill
You and I are gonna be defend your buildings, damn it!
สักอย่าง ไอ้ก๊อตอยู่ไหนเนี่ย
spy ป่ะน่ะ spy หรือเปล่า
เออไอ้เพชร
ไม่ใช่นะ
โยนมาให้คิวเรื่อยๆเลยวะ ตันนะ เออเอามึงเนี่ยแหละ
มึงกลับมาแล้วฟัก
Bow before me.
ไอ้ฟักว่ามึงแย่ว่ะ
เฮ้ย
You and I are gonna be real good
ธรรมดาที่ไหนอะ
ออกเลยออกเลยเอา
friends.
ออกละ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 
เลือดเอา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 เลือดเดี๋ยว
โดนซูมเฮ้ยสวยสวย โดนซูมวะกูหลบไกลๆกัน
เหี้ยอะไร
เล่นหน้าป้อมเลยนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเสิร์ฟไอ้เย้ย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เต็มเต็มเลย ยิวกลับไม่ได้ ออกอะ กลับอะนะ ว่าคลิปนี้มันกว่าคลิปนู้นอีกว่ะ ไม่ลากยาวเรื่อยๆเอาคลิปนี้ลงนะ
ตั้งใจ
ตามใจฮะได้หมดอะ
เฮ้ยเอาเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เนี่ยเอาเนี่ย เวลเป็นโคตรห่างเนี่ยมันจะไม่ยอมอีก
2 1 1เอาเลยบิงไป
เออ ตุ้ม
เฮ้ยจึ๊ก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 
ตุ้ม นี่ ทำเป็นไอ้ถาดโดนคลิปได้เลยเหี้ย เฮ้ยรถโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหนเอาเฮ้ยตายว่ะ
เอ้
ไอ้ตาย
ยเหี้ย
มึงกระโดดไปก่อนพักเนี่ย
มองไม่เห็นเลยเหี้ย
เรียบร้อย
โอ้
เว้ยไม่น่าเลย
ใจเย็นน้อง
ซื้อเกิดกันเลยวะ
พ่อหนุ่ม <laughs> ใจมันได้วะ
Ultimate Warrior.
โอ้โห
Legendary Double Tap.
ไอ้ดูดโหฟักขนาดนี้
ได้แล้วล่ะ
I'll be here all day, baby.
Onslaught.
โอ้โหโอ้โห ชงให้เลยเนี่ย
เอา ได้วะ
No one is going to save you.
ไม่ยอมอีกวะมันน่าทะเลาะกันนะเนาะ เฮ้ยกดเดี๋ยวเหี้ย
The sweet taste of victory.
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย
Hellborn wins!
อันตีด้วยแคร์ที่ไหนอ่ะ
Nobody stop me.
อันตีแกแคร์ที่ไหน อ่ะ
You and I are gonna be real good friends.
Choo choo, mother.
ก็จบไปกันนาที28นะครับสกอร์17-53ซีไฮก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อยากได้ตัวอะไรก็
เอา
request เข้ามาแล้วกันนะครับ ไปนะครับ จุ๊บจุ๊บสุขสันต์วันตรุษจีน
นึกว่าจะลืมพูดอีก
<laughs> นะครับหลังจากที่เราได้ดูคลิปสนุกๆกันไปนะครับก็อย่าเก็บความสุขไว้คนเดียวนะครับเอาไปแชร์เพื่อนๆหรือเอาไปบอกต่อเพื่อนๆในการกดไปที่แบ่งปันนะครับ Facebook นะครับก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาครับจะพิมพ์อะไรก็ได้แล้วแต่สนุกจุงเบยรักนะอึบอึบนะก็พิมพ์ไปเสร็จก็กด แชร์ แค่นี้จบนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนคลิปจะจบลงนะครับถ้าใครอยากเห็นตัวอะไรในคลิปหน้าคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างนี้เลยนะครับถ้าคอมเมนต์ของใครนะมียอดไลค์สูงสุดคลิปหน้าเตรียมเจอตัวนั้นได้เลยรักนะอึบอึบ